สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนแมวริมคลอง สวัสดีวันพ่อแห่งชาตินะคะ วันนี้วันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แม่ป่วยอยู่นะคะ แต่งานที่ละทิ้งไม่ได้ก็คืองานที่ต้องมาดูเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาแต่วันเลยแต่บ่ายเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ เริ่มต้นเดือนใหม่อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและกัลยาณมิตรทุกท่านนะ ก็พี่ขอฝากเด็กวัดไว้ด้วยนะคะ ต้องต้อง ซื้ออาหารเปียกอาหารเม็ดอาหารแมวป่วยค่ารักษากันอีกแล้วนะคะ นะคะก็ วันนี้ไม่มีเปียกให้กินนะคะ ลูกต้องวันอาทิตย์นะ เพราะว่า ถึงวันหยุดก็จริง แต่แม่ไม่สบายอยู่เนาะ ก็เลยยังรอวันอาทิตย์ก่อน วันอาทิตย์เดี๋ยวแม่ <coughs> มาทำเปียกให้กินเหมือนเดิมจ้าเอ๋ใครเอ่ย หนึ่งครับ นะนี่ก็อากาศก็ร้อนนะคะ หลบมุมกันอยู่ นะพี่ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่าอาหารค่าทรายสำหรับเด็กวัดเดือนนี้เนาะค่ารักษาแมวป่วย จิตพาถะเยอะเลยค่ะ แมวป่วยต้องซื้อน้ำกงน้ำเกลือที่บ้าน แมวป่วยอยู่ที่บ้านพี่ทั้งหมดสิบสามตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องกินยาต้องกินเปียกเช้าเย็นนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะทิ้งให้อยู่นี่ได้เนาะ ก็ คลิปนี้พี่ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นะแม่ไม่รู้หรอกว่าพ่อพวกหนูเป็นใครนะลูกเนาะ รู้แค่ว่าแม่คือแม่คนนี้นะลูกเนาะ แล้วก็แม่ทุนหัว และพี่ๆใจดีทุกๆท่านเนาะ ที่เมตตา เด็กๆมาทุกๆเดือนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เมนูเช้านี้นะคะ ในตอนเช้านะคะสิบเอ็ด ถ้วยเฉพาะแมวป่วยหลังบ้านที่มาจากวัดนะ เมนูนี้เป็นไก่ต้มฟักทองใส่ปลาสบะนะคะ นี่นะคะ เรากินข้าวกันสิบเอ็ดตัวหลังบ้าน มาให้